สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนที่เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึงหลังฉีดวัคซีนห้ามทำอะไรบ้างนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ การฉีดวัคซีนเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยในการป้องกันการติดเชื้อ ลดอาการรุนแรง แล้วก็ลดอัตราการตายได้นะครับ หลายคนก็อาจจะฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่กำลังจะไปฉีดวัคซีน แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามหมอหมีเยอะมากเลยนะครับ ว่าถ้าไปฉีดวัคซีนแล้วหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างงู้นทำได้ไหมอย่างนี้ทำได้ไหมนะครับ ดังนั้นครับวันนี้หมอหมีเลยจะมาตอบคำถามนะครับว่าหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยอะไรทำได้บ้าง อะไรทำไม่ได้บ้างครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ ข้อที่หนึ่งนวดบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะครับ หลายคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการปวดบริเวณที่ฉีดนะครับ อาจจะเป็นไหล่ซ้ายหรือว่าไหล่ข้างขวานะครับ แล้วก็ถามหมอหมีว่าสามารถที่จะนวดหรือว่าเอาอะไรมาประคบได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ควรนะครับ เพราะว่าการฉีดวัคซีนโควิดนะครับก็คือจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อของเราอยู่แล้วนะครับ พอฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อ ผลข้างเคียงที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ที่พบได้บ่อยก็คืออาการปวดนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับการที่เราไปนวดหรือว่าเอาอะไรมาประคบเนี่ยจะทำให้อักเสบมากขึ้นแล้วก็จะปวดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นไม่แนะนำให้นวดหรือว่าเอาอะไรมาประคบนะครับ แนะนำว่าถ้ามีอาการปวดสามารถรับประทานยาแก้ปวดพาราเซตามอลได้เลยครับ แล้วก็พยายามงดการใช้แขนข้างนั้นนะครับ ก็จะทำให้อาการปวดของคุณดีขึ้นครับข้อที่สองออกกำลังกายนะครับ หลายคนก็พิมพ์มาถามเยอะเลยนะครับ ว่าหลังจากฉีดวัคซีนสามารถออกกำลังกายได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือได้นะครับ ไม่ได้เป็นข้อห้าม แต่ไม่ควรที่จะออกกำลังกายอย่างหักโหมจนเกินไปนะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่ฉีดวัคซีนมาครับ เช่นแขนขวาหรือว่าแขนซ้ายที่เราได้รับการฉีดวัคซีนมา ไม่ควรที่จะออกกำลังกายหนักๆนะครับ ไปยกน้ำหนักอะไรแบบนี้เพราะว่าการฉีดวัคซีนจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อที่หมอหมีบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเราไปออกกำลังกายอย่างหักโหม ไปยกน้ำหนักนะครับ ในแขนข้างที่เราฉีดวัคซีนมา โอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยปวดแขนมากขึ้นก็มีสูงเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าสำหรับใครที่ติดการออกกำลังกายเป็นประจำก็สามารถออกได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้แขนที่เราฉีดวัคซีนมา แต่สำหรับใครที่ไม่เคยออกกำลังกายนะครับ ก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายไปก่อนหลังฉีดวัคซีนประมาณ สองถึงสาม วันครับต่อมาข้อที่สามนะครับ ดื่มชากาแฟน้ำอัดลมได้หรือเปล่านะครับ หลายคนที่ติดกาแฟนะครับ ก็พิมพ์มาถามหมอหมีเยอะมากเลยนะครับ ว่าหลังจากฉีดวัคซีนสามารถดื่มกาแฟได้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือสามารถดื่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟน้ำอัดลม อันนี้ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับแต่ก็มีหลายคนสงสัยนะครับ ว่าเคยได้ยินว่าก่อนแล้วก็หลังฉีดวัคซีนเนี่ยห้ามดื่มชากาแฟน้ำอัดลมนะครับ อันนั้นก็มีเหตุผลนะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าชากาแฟน้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนนะครับเมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยคาเฟอีนจะไปกระตุ้นนะครับอาจทำให้หัวใจของเราเต้นเร็วแล้วก็มีอาการใจสั่นได้ครับดังนั้นถ้าเรามีอาการใจสั่นหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะเริ่มสับสนแล้วนะครับว่าเกิดจากการที่เราดื่มชากาแฟหรือว่าเกิดจากผลข้างเคียงที่เราฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าสำหรับใครที่ไม่เคยดื่มกาแฟมาก่อนหรือว่าดื่มชามาก่อนให้หลีกเลี่ยงนะครับก่อนแล้วก็หลังฉีดวัคซีนประมาณสองวันครับแต่ถ้าใครที่ติดกาแฟมากๆนะครับหรือว่าติดชามากๆก็สามารถดื่มได้ตามปกติครับข้อที่สี่ดื่มแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์ต่างๆนะครับเครื่องดื่มพวกนี้ที่มีแอลกอฮอล์สามารถดื่มได้หรือเปล่าหลังจากฉีดวัคซีนนะครับหมอหมีต้องบอกไว้ก่อนครับโดยปกติไม่แนะนำให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ติดแอลกอฮอล์นะครับอาจจะดื่มเหล้าหรือว่าดื่มเบียร์ทุกวันนะครับถ้าไม่ดื่มเนี่ยอาจจะมีอาการลงแดงมีอาการกระสับกระส่ายหอบเหนื่อยปวดศีรษะแบบนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ดื่มได้ตามปกติครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็แนะนำว่าก่อนแล้วก็หลังฉีดวัคซีนเนี่ยแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงก่อนสักประมาณ สองถึงสาม วันนะครับก็จะช่วยลดผลข้างเคียงได้นะครับต่อมาข้อที่ห้านะครับนอนพักผ่อนน้อยนะครับหลายคนก็ถามหมอหมีนะครับว่าหลังจากการฉีดวัคซีนเนี่ยสามารถที่จะนอนน้อยได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับแต่แนะนำว่าให้พักผ่อนให้มากขึ้นครับเพราะว่าการที่เราหลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงนะครับไม่ว่าจะมีอาการอ่อนเพลียปวดเนื้อปวดตัวปวดแขนนะครับบางคนมีไข้ต่ำๆได้เลยทีเดียวครับดังนั้นนะครับแนะนำเลยครับว่าหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่างน้อยเนี่ย หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันก็จะช่วยลดอาการผลข้างเคียงแล้วก็ทำให้ผลข้างเคียงหายได้เร็วขึ้นครับต่อมาข้อที่หกนะครับสามารถรับประทานยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ได้หรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นไอบูโปรเฟน นาป็อกเซน พอนสแตนนะครับยาเหล่านี้สามารถรับประทานได้หรือเปล่าหลังจากการฉีดวัคซีนนะครับคำตอบก็คือถ้างดได้ให้งดนะครับเพราะว่ายาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด นะครับจะมีฤทธิ์ในการป้องกันนะครับการเกาะตัวของเกล็ดเลือดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เรามีอาการแพ้ได้นะครับดังนั้นถ้าเราหลังจากการฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยแล้วเรารับประทานยาพวกนี้นะครับแล้วเกิดอาการแพ้ขึ้นมาหรือว่ามีอาการผิดปกติในลิ่มเลือดของเราเนี่ยครับก็จะเริ่มสับสนแล้วนะครับว่าเกิดจากการที่เราทานยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด หรือว่าเกิดจากวัคซีนนั่นเองนะครับดังนั้นแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้ปวดอะไรมากๆนะครับให้ใช้ยาพาราก่อนนะครับก่อนที่จะฉีดวัคซีนแล้วก็หลังฉีดวัคซีนประมาณสองวันครับแต่ถ้าเรามีอาการปวดศีรษะมากๆนะครับหรือผู้หญิงที่ปวดประจำเดือนมากๆนะครับก็สามารถรับประทานยาพวกพรสแตนได้เลยครับและนี่คือคำตอบทั้งหมดนะครับว่าหลังจากการฉีดวัคซีนห้ามทำอะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย